สวีเดนสวัสดีครับผมพี่น้องครับ มาอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ดครับ <laughs> บ่เข็ดครับผม คลิปที่แล้วใส่ฟังพุ่น คลิปนี้มาใส่ฟังนี่มั้งครับหม่องที่ปลาถือดีๆ คือเก่าแล้วครับ เสียตัวนี้ เขตอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ ใส่อยู่นี่แหละ ติดกับเขตอำเภอยางศรีสุราษฎร์ นี่เส้นทางไปยางศรีสุราษฎร์นะครับ ทางพุ่นกับไปพยัคฆ์ นี่นะครับ บ้านผม บ่มื่นปานใดหรอวะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีฝนหรอกพี่น้อง เลยใส่จ่อๆเลย มันเสียบบ่ค่อยเข้าครับทางไทยๆ เสียบเข้าแต่แถวนี้ล่ะ ปลามันอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง มันบ่แม่นฮอยปลาดอกนี่ ฮอยหนูตัวนี้ ฮอยหนู หูอยู่ไสบุครับ ฮอยหนูเลยนี่ เข้าออกอยู่นี่ ฮอยตีนมัน มันแล่นไปข้างนี่ ขวยก็สิอยู่นี่ล่ะ ไม้นี่ลงยากขึ้นยากครับผม ต้องใส่จ่อๆ ใส่แบบจ่อๆเลย สูตรเฮา ปลารวมตัวอยู่นี่ล่ะ เมื่อถือหาหลังเลี้ยงครับ อยู่นี่ อยู่มุมนี่ อยู่โค้งนี่เลย หาหลังเลี้ยงกัน ปลาดุกมีแต่ตัวงาม เสียงรถจักหน่อย ติดถนนครับผม ผมสิเน้นใส่นี่แหละ แถวนี้แหละ ทางแต่ท้ายว่าอยากไปหรอก มันเสียบบ่เข้าครับ ใส่จุ่มไว้นี่เลย ถือไงมันถือแต่อยู่นี่ หวกไม้เลยครับนี่ สั่งมาใหม่เลย50 บาท ให้พ่อไปซื้อมาให้ ไปครับลุย พี่น้อง โปรแหลมว่าใส่เบ็ดไม้นี่ซ้ำใส่ได้สั่งว่าซั่น ปลามันหลายพะนะ เมื่อกี้เจอกันเนี่ย ก่อนที่ออกมาใส่เบ็ด นี่ครับหลังสุดท้าย โอ้มีแต่หิน <laughs> หินล้วนๆ ใส่บักยางจ่อเลยพี่น้อง ไปพุ่นใส่ยากครับ มีแต่หิน เมื่อกี้ปลาสวบเบ็ดลังซื้อนั่น บ่ถือ ก็ค่อยน้อยสวบ นี่หลังนี่ ยังดินหวกยังดินอยู่ ไปทำมาลุ่นมาแรงพุ่นล่ะ คืออยู่ดอกไม้นี่พี่น้อง ปลาค่อนข้างที่สิหลายจักหน่อย หวังว่าสิบ่คือ ฟังพุ่นช่วงนี้บ่ค่อยหมานเลย มือสองมือวะนี่ เดี๋ยวทะลุนกันมือแรงครับผม สิคือบ่ติดตามเบิ่ง ห่างกันบ่กี่เมตรเลย ใส่ จะจ่อไปเลยครับ สวัสดีตอน ทุ่มกลัวๆพี่น้อง เป็นจังใด โอ้ยหวกยังอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> เหยื่อบ่เหมือดครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ปลาคือสวบดีอยู่ว่าง ใส่ <coughs> อยู่คือเก่าอยู่ ใส่ดูติ ว่าจะใส่เทที่สองหนึ่ง เงียบหมด เบ็ดบ่คมบ่ อ่ะเงียบหมด เบ็ดบ่คมบ่ อันนี้ยัง อู้ติดครับผมติดแล้ว เดี๋ยว ปลาดุกแท้ละ ดินแบบนั้น ข้างหลังนี่คือเกาะอยู่ตรงสี่ ถือหลังนี้ครับผม คือดินอยู่หันโอ้ ไอ้ดุกประเดิม ครับผม กำลังปนรุ่นนี้ เสียงปลาดินครับ เสียงปลาสวบ โอ้บ่ถือเบ็ด ปลาสวบ ปลาสวบเงี้ยซื่อๆเสียงบักยางแห้งเลย ไปครับ เดี๋ยวถือไทยมั่งพี่น้อง โดนครับผม โดนอีกครับ ไอ้ดุก ไอ้ดุกอีกแล้ว เฮ้ยหลังคุณกระทึก นี่ ใกล้เมดพอดี เบ็ดเกือบเมดครับ มันหลังสุดท้ายก็ถืออยู่ดี ดิ้นอยู่ครับปลาดุกคือกันนี่แหละ หมายนี่เขาทาอยู่ ปลาดุกตัวงามอยู่ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปหมายไหม เสียงปลาบอน ปลาบอนคือปลาถือก โอ้โห เหมือน <coughs> หลังสุดท้ายพอดีครับ สุดท้ายเลย ถืกอีกครับผม แจ๋วอยู่ ปลาดุกอีกแล้ว นี่ ปลาดุกหลาย ใช้ด้วยกันหมดเลยพี่น้อง พอได้ลาบ หมดครับผม ไป รถ ถือว่าบ่ผิดหวังพี่น้องครับ นี่ครับผม ผลงานเฮา ดุกล้วนๆ เลย สามตัว เสียงปลาสวบอยู่หั่น ผมบ่ถืกเบ็ด สวบแง่ซื่อๆ เบ็ดบ่คมคือเก่า ในช่วงแรกๆ เดี๋ยวจั่งใดมื้ออื่นเช้าครับผม มื้ออื่นเช้า ลุ้นกันใหม่ ไป เข้าบ้านครับ ฮ้อนจ้างคักเลย สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม ในเวลากู้เบ็ดครับ คือบ่น้อยครับมื้อเช้า เมื่อคืนได้สาม ชิบ โอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เหยื่อหมด เหยื่อหมด เป็นจั่งซี้ หลังนี้ก็หมด หมดคู่หลัง ปลาบ่ถืก เป็นแนวนี้เนาะมัน เบ็ดบ่ดีบ่ครับ บ่เห็นมีฮอยถืกเลย ถืกจนตายครับ โอ้ย ปลาค่อนะ หนึ่งแต้มมาแล้ว ตายได้ โล่งๆ ไหม ไปหมกครับผม ก็เลยตาย ถืกอยู่โล่งๆ ตายเสย แม่นบ่ถืกเด้ ถ้าบ่ยกบ่ฮู้ ถืกบ่ดีครับพี่น้อง มื้อเช้าไป ไปหาใส่ไม้ใหม่ดอก ลองไม้ใหม่ไปเรื่อย <coughs> ขออภัยครับ ใครอยู่ ยังมีแต้มอยู่ หมดแล้วครับเบ็ด เออ สั่นเกเรอยู่หลังนี่ เดี๋ยวเช้าได้แต้มเดียวครับ ขอรออยู่นี่ ตายซ้ำ เบ็ดบ่คมบ่ครับ คือจั่งใด ผมจะใส่อาทิตย์เดียวหนึ่ง ปลาบ่มีเองนะครับ หมดไปแต่มื้อนั่นล่ะ เบิ่งครับผม ขอรออยู่ ไอ้หนุ่มแต้มเดียว <coughs> ไคกว่ามื้อวานอยู่ เมื่อคืนนี่ปลาดุกสามตัวอยู่ พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง หาอยู่หากินก็พอได้กิน อาจสิบ่ได้หลาย แต่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ พอบ่ได้ซื้อเพิ่น ได้ซื้อแต่ฮวกกันละ ได้ไปหมายปลาดุกตัวใหญ่ๆ อยู่บ้านนี่ หม่องเขาลักเบ็ดล่ะ แต่ว่าสิไปใส่อีกทางหนึ่ง บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม 6 โมงเช้า ทางสารคามอีสานบ้านเฮา ใส่มื้อแรกถืกดีคัก พอตั้งแต่มาซ้ำกะเรียบร้อยตั๊ว หม่องใดก็คือกัน แบบนี้ต้องหาหมายใหม่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม ที่มาติดตามเลย เข้ามาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ เสือใหญ่ตัวนี้ก็อยู่คือเก่า บ่ไปไสจักเทื่อ อยู่แต่ท่าเก่า <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงไปใส่หมายใดกะ ติดตามกันเบิ่งครับผม ฝากไว้นำเนี่ย ทั้งเฟซบุ๊คแฟนเพจและกะช่องยูทูบเฮาล่ะพี่น้องครับ สะดวกหม่องใดก็เบิ่งได้ทั้งสองหม่องนั่นล่ะ ขอรออยู่แต้มเดียว ไอ้หนุ่มแต้มเดียวอีกแล้วครับท่าน ยามมื้อเช้าดอกหวา ลากันไปกับเสียใหญ่ตัวนี้นะพี่น้อง